คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
โอเคครับต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมคลิปนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกมสาวถ้ำนั่นเองนะครับทุกคนโอเคไปกันเลยสาวถ้ำก็รู้สึกว่าช่วงที่แล้วที่ผ่านมาที่ผมเล่นไปก็เกลือเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็มาจัดต่อกันเลยแล้วกันนะครับทุกคนจัดทัวร์ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทุนนี้ก็ได้มาจากเกมกิเลนนั่นเองนะครับตอนแรกก็กะว่าจะถอนออกแล้วนะครับทุกคนคิดไปคิดมาจัดสาวถ้ำคืนหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนไหนๆก็ได้มาทั้งทีก็ขอให้ได้สุดแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะโอเคก็อืมซื้อ free spin รอ bet สิบอยู่ที่ห้าร้อยก็จัดไปก่อนเลย bet สิบนะครับผมจังหวะนี้มาครับทุกคนกดทีเพอจะมาเลยหรือเปล่าเปิดดอกแรกมีหน้าลายอยู่นะครับผมเงียบสาวถ้ำเนี่ยผมเคยได้ฟรีเกมซ้อนบ่อยอยู่นะครับทุกคนแต่ที่ซ้อนมาชอบหมุนฟรีนะครับผมแบบซ้อนมาไม่ได้อะไรเลยนะไปหกรอบจะมาไหมครับเนี่ยมาหรือเปล่าคอมโบยังไม่ดีเลยนะครับผมเอาแล้วไงห้าร้อยเพยังมีขึ้นมาบ้างสองร้อยสิบหกนะครับถ้าไม่ได้ดอกนี้แย่อยู่เหมือนกันครับทุกคนโอเคก็รอบแรกซื้อไปที่ห้าร้อยนะครับเราได้กลับมาสามร้อยสิบต้องโดนไปประมาณสองร้อยนะครับผมโอเคลุยกันต่อครับทุกคนเบ็ดสิบเหมือนเดิมไปห้าร้อยนะครับผมห้าตัวสี่ตัวครับทุกคนขอหนักๆได้ไหมครับเนี่ยเปิดดอกแรกเงียบไปแล้วเกมสาวถ้ำผมรู้สึกว่ายากกว่ากิเลนอีกนะเล่นกิเลนก็ลุ้นถ้ารอบหมุนได้เยอะอะไรพวกนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดีนะครับผมส่วนสาวถ้ำเนี่ยถ้าได้ไม่ดียังไงก็หมุนฟรีดื้อๆเลยนะ โอ้โหเรียบร้อยครับทุกคน ห้าร้อยได้เจ็ดสิบสี่ อะไรครับเนี่ยสองรอบยับสองรอบ ไม่ไหวนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราจะเบสิกเหมือนเดิมแล้วกันนะ มาครับทุกคนอีกห้าร้อย เปิดแรกไม่มีอะไร ดอกที่สองมีอยู่ยังสวยแต่คูณน้อยจัด หน้าลายสวยอยู่นะครับเนี่ยแต่คูณน้อย ชอบมาตอนคูณน้อยๆนะ พอดีๆ โอเคได้ Y มาหนึ่งได้ตัว K ต่อ มีลุ้นครับทุกคน ยังไง โอเคได้ได้ต่ออยู่ แล้วก็ได้ต่ออีก แล้วก็ได้ต่ออีกดีครับผม ต้องไหลอย่างนี้ดีครับทุกคน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับผม จากพันห้าเราจะได้เท่าไหร่ มันเหมือนน้อยตัวเคเหรอโอ้ไม่มา รอบนี้เข้ารียูนะครับเนี่ย โอเค ซี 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 เลขยังสวยนะครับผม ตอนนี้เหมือนเรากลับมาแล้วครับทุกคน ไม่มีต่อ โอ้คูณเยอะจัดเลยนะครับเนี่ยก็รอบนี้จบไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหก ซื้อไป ห้าร้อย นะครับผม โอเคแบบนี้ก็คุยกันได้หน่อยครับทุกคน งั้นเดี๋ยวเราจัด ยี่สิบ ไปเลยแล้วกันนะครับไปครับผม รอบนี้แบบขอแตกยับได้ไหมครับเนี่ย วันนี้เหมือนดวงจะมา อือหือ ยังไม่แจ่มเท่าไหร่ครับทุกคน แต่เข้าหน้าหลายอยู่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ เอาแล้วนวง นวงแบบนี้จะกินหรือเปล่า รอบนี้ซื้อหนักด้วย โอเคขึ้นมา ไม่ได้ต่อนะครับผม ห้าร้อยเจ็ดสิบหกครับทุกคน ตอนนี้ทุนเรายังอยู่เหมือนเดิมนะ แจมๆหน่อย ตัวนี้มาหรือเปล่าตัวเอเฉย โอเค รอบนี้ก็จบไปที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ซื้อไป หนึ่งพัน นะครับทุกคน อ่ะ ยังลุยกันได้ต่อไปครับผม ต้องหาสุดๆสักรอบแหละ อันนี้เหมือนยังเล่นอยู่ที่แบบในแบบที่เราเอามาอยู่นะ อยู่ในทุนอยู่นะครับผม อือหือ ลายดีๆหน่อย เอาแล้วไง เบ็ดยี่สิบ โดนไหมครับเนี่ยรอบนี้ โดนไหมครับเนี่ย ยังคูณสี่อยู่ด้วย แม่คอมโบยับยับคือไม่ได้แน่รอบนี้ เรียบร้อย ผมว่ายับครับทุกคนยับจะจัดด้วยรอบเนี้ย ตามสภาพ <laughs> โดนจนได้ ตัวเจมาทำไมไม่ตรงกันเลย ยับครับทุกคน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ โดนจนได้นะครับผม อ่ะ ไปห้าร้อยครับทุกคน ติดตัวเหมือนเดิม ซื้อขนาดนี้ต้องมีสุดๆสักรอบแหละ มันเริ่มหน่วงๆอะครับทุกคน หน่วงกินหรือเปล่าแบบนี้ โอ้ โอ้โห พลาดไปห้ารอบผมได้ศูนย์ครับทุกคน หกรอบได้ศูนย์ อ่ะเจ็ดรอบ โอ้หมุนฟรีเยอะจัดครับทุกคน โอ้ยับจัดครับทุกคนรอบเนี้ย ยับเพราะหลายๆรอบหมุนฟรีเยอะจริง โดนนะครับผม โดนจนได้ครับทุกคน อ่า เราซื้อได้เบ็ดแปดได้หรือเปล่า เบ็ดแปดสี่ร้อย นั้นประมาณเบ็ดเจ็ดน่าจะได้อยู่ หมดแล้วครับทุกคนที่ได้มา คือเขาไม่ขึ้นได้เลยเราสาวถ้ำ ถ้าเป็นแบบนี้ก็อยู่ในถ้ำคนเดียวไปแล้วกันนะ เอาอีกแล้ว หกรอบได้ศูนย์ เอามาเข้ารอบนี้ เฮ้ย แล้วหน่วง แล้วหน่วงจะจัด แล้วหน้าลายมาสวยแต่คูณน้อย เอาแล้วได้ Y แล้วยังไงต่อ แล้วก็ได้ต่ออยู่ แล้วยังไงเอ่ย มีต่ออยู่หน้าแดง ก็หมดแล้ว โอเค ห้าร้อยสิบสอง ยังไปได้ต่ออยู่ โอเค ก็รอบนี้จบไปที่ ห้าร้อยสิบห้า นะครับผม จัดต่ออีกครับทุกคน มาอีกห้าร้อย หนักๆสักทีเถอะ เปิดแรกเงียบไปแล้ว จอที่สองเงียบไป จอที่สามมีหน้าลายอยู่ เปลี่ยนเป็นหน้านี้ออกยากด้วยนะ J A เฉย A ก็ไม่ได้ครับทุกคนตัว A ปิดหมดแล้วนะ ติ๊บ อืม หน้าทองเฉย กดแบบน่วงๆเลยครับทุกคนตอนนี้กดหยุดก็ไม่ค่อยหยุดเลยนะ โอเคผมโดนครับทุกคน เอามาจัดต่อไม่เหลือแล้วครับผมตอนนี้ เอาวัดไปเลย เฮ้ยมา เอ้ากลับมาเฉย ได้ต่ออีก ได้ต่ออีก เอาข้างนอกเฉย หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เอาคืนเฉยครับทุกคน เจอวัดข้างนอกจากสองร้อยเด้งขึ้นมาทีเดียวเลยนะ เป็นสามสิบก็จะมาดีหรือเปล่าครับเนี่ย มองดูทรงจะมาดี แล้วเราซื้อได้ด้วยไงครับทุกคน ก็จัดไปดีครับผม จัดขนาดนี้แล้วมาเถอะ เปิดแรกเงียบไปแล้ว รอบที่สองมีหน้าลายอยู่นิดนึง เอาแล้วกระตุก ไม่ค่อยชอบที่ค้างๆแบบนี้เลยนะ ใจคอไม่ค่อยดี เพราะเขาแบบน่วงๆอ่ะ โอเคสวย มาแล้วครับทุกคน เราได้เพิ่มมาแล้วครับผมจังหวะนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก นะครับผม ก็น่าจะพอแล้วแหละครับทุกคนสู้กันมาอย่างยาวนานแล้วนะ เกือบจะร่วงอยู่เหมือนกันนะครับผม ไม่มาแล้วมั้ง ยังมาอยู่นิดนึง โอเค เอามาจัดต่อได้เพิ่มมาบ้างก็ถือว่าโอเคแล้วแหละครับทุกคน ดีกว่าเสียนะครับผม เกือบเกือบร่วงเหมือนกันนะคลิปนี้ โอเค เอ้า ได้เพิ่มมาอีกเน้นๆครับทุกคน อีก พันห้าร้อย นะครับผม โอเค รอบนี้นะครับทุกคนจบไปที่ สามพันห้าร้อยสี่สิบหก เอาจนได้นะครับผม ไม่คิดว่าจะได้ถึง สามพัน นะครับเนี่ย อันนี้เราได้มา สามพันหกร้อย เลยนะครับทุกคนก็จาก พันห้าร้อย นะครับที่เราเอามานะครับทุกคนเราก็ได้เพิ่มมาเป็น สองพันหนึ่งร้อย เลยนั่นเองนะครับทุกคนก็อย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปนะครับเอามาจะต่อเราอาจจะไม่ได้ก็ได้ให้คิดว่าไม่ได้ไว้ก่อนจะดีกว่านะครับทุกคนเพราะว่าการไปต่อแล้วได้เพิ่มเนี่ยเป็นโอกาสที่มองดูจะยากนะครับคลิปนี้ก็เกือบจะร่วงอยู่เหมือนกันนะครับยังดีที่เขายังแบบให้บ้างนะครับทุกคนโอเคก็ถือว่าแตกอยู่นะครับทุกคนเอามาจัดต่อนะครับโดยรวมแล้วเนี่ย พี จี สองรอบนะครับทุนก็อยู่ที่ ห้าร้อย เหมือนเดิมนะครับผมเล่นสองรอบผมได้กำไรมา สามพันหนึ่งร้อย นะครับสำหรับ พี จี ในวันนี้นะครับทุกคนโอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บายนะครับทุกคน